หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้วสำหรับเจ้าตัวตรงหน้าเพื่อนนี้นะครับก็คือ Kimber LAPD SWAT Custom 2 นะครับเป็น BB gun ปืนสั้นอัดแก๊สจาก VFC ไต้หวันนั่นเองนะครับตัวนี้ผมก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะเพราะว่ามันแต่งมาแล้วแหละก็มีแค่เปลี่ยนประกับกิ๊บมือนะครับแล้วก็เปลี่ยนน็อตประกับแค่นั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยเจ้าโมเดล Kimber ตัวนี้โดยปกติอะโมเดลเนี้ยมันจะมีบ่อแม็กมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าแมกกาซีนเขาจะเป็นแบบเสริมส้นอย่างนี้นะครับจริงๆก็ควรจะมีบ่อแม็กใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีมานะทีนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะมาใส่บ่อแม็กให้มันสักหน่อยนะครับบ่อแม็กมันก็จะมี2แบบนะครับที่จะใส่ ตัวนี้นะครับก็คือจะมีแบบที่มากับทั้ง main spring เลย1นะครับแล้วก็มา เฉพาะบ่อแม็กใส่ตรงนี้เกี่ยวกับไอ้น็อตตัวนี้นะครับ คือตอนที่ผมแต่ง M1911 ตัวนี้ครับของ Marui นะผมเปลี่ยน main spring หลังตรงที่บอกไปใช่ไหมครับผมก็หา main spring อยู่แล้วผมก็ สั่งตัวนี้ด้วยจากลูกี้นะครับอันนี้ก็สั่งจากลูกี้แอร์ซอฟนะก็คือสั่งมาพร้อมๆกันกับอะไรตัวอื่นของไอ้ตัวนี้แหละครับทีนี้เนี่ยตัวนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าผมได้ตัวนี้มาจากคุณแม่ดานอีกอันหนึ่งที่บอกนะครับ main spring แบบนี้มันจะมีบ่อแม็กด้วยเพราะว่ามันใส่แล้วผมคิดว่าลองแล้วมันไม่เหมาะนะแบบนี้มันจะดูไม่สวยนะถ้าเกิดปัดเงาใส่อะไรเงี้ยมันจะดูไม่เนียนไม่สวยเพราะว่าปืนลักษณะแบบนี้มันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้จะสวยกว่านะครับก็เลยไม่ได้ใช้เก็บไว้นะครับทีนี้เนี่ย มาคิดได้ว่ามีปืนตัวนี้อยู่ก็ลองจะมาเปลี่ยน ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับเพราะว่า VFC ตัวนี้เป็น pattern Marui เลยนะครับซึ่งสามารถใส่อะไหล่ของ Marui ได้ นั่นเองนะครับเพราะตัวนี้เป็นของ Army นะไม่รู้รุ่นอะไรนะแต่เป็นเขาระบุไว้เป็น Army นะครับซึ่งมันสามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับมาเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ราคาย่อมเยานะหาได้ใน Lazada ก็มีนะครับหรือว่าไป สั่งในเพจเขาก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายเลยนะครับปลดแมกกาซีนนะครับแล้วก็ถอด สไลด์ออกมาก่อนนะวิธีเปลี่ยนก็ง่ายมากนะครับตัวนี้นะครับก็คือตอก สลักนี้นะครับเวลาตอกสลักของตัวนี้นะตอกจากฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้นะเพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นจีบนะครับมันจะล็อก เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับตอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยดึงออกมานะครับแต่ main spring ตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับของยี่ห้อนี้นะเป็นพลาสติกนะครับนี่ โอเค ก็เดี๋ยวตัวนี้เขาไม่ได้สปริงมาด้วยนะครับก็จะใช้สปริงเดิมของตัวนี้นะครับวิธีถอดก็เหมือนกันหมดนะครับก็ดันนี่ครับแล้วก็เอาสลักนี่ออกมานะครับเทสปริงออกมา นี่นะครับแล้วก็ main spring ตัวนี้มันสั้นแฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกตัวนี้ดีกว่าอีกตัวตัวยาวดีกว่านะครับงั้นเอาอันตัวนี้ดีกว่านะครับเป็นตัวยาวตัวนี้มันทำมันสั้นนะ อ๋อมันดูมันสั้นกว่านะครับนี่แต่มันสั้นเกินนะผมว่าเนาะ งั้นเดี๋ยวผมเอาตัว ที่ใช้กับตัวนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่าครับอันนี้ยาวหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่นี่นะครับ แล้วก็ นี่ แล้วก็กดลงไปนะครับ แล้วก็กดสลักมันจะล็อกของมันนะครับ นี่ โอเค เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ แค่นี้เอง แล้วก็ สีซิลิโคนมันในนี้สักหน่อยนะครับ ให้มันลื่นๆนะ โอเค แล้วก็ใส่ง่ายๆนะ เหมือนปกตินะครับ นี่ จัดท่าให้มันอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะ ให้มันอยู่ล็อกนะครับ แล้วก็อันนี้ดันเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เข้าไปง่ายๆพอดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ตามเข้าไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ตอกสลักให้มันพอดีสวยงามนะครับ นี่เป็นไงครับ สวยเลยเห็นไหมเป็นบ่อแม็กอย่างนี้เลยนะครับ นี่แล้วลองใส่สไลด์ดูนะครับปึ้ง โอเค เข้าชุดเรียบร้อยนะลงตัวเลยนะผมว่านะ น่าจะทำมาให้ด้วยนะ แต่ไม่ได้ทำมาอันนี้ก็เนียนดีนะใส่แล้วนะ แล้วมันก็มีประโยชน์คือมันจะทำให้โหลดแมกกาซีนได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างนี้ อย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย ปึ๊บปกติจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตรงตัวนี้เราใส่อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะถูกดันเข้าไป มันจะใส่ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมนี่ ใช้ได้ลองยิงดูนะครับว่าเมนสปริงนี้จะตี แก๊สเป็นยังไงมีผลยังไงไหมนะครับ โอเคนะครับทำงานปกตินะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็ง่ายๆนะครับเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจยังไงก็ลองไปหาดูใน Lazada ก็มีนะ หรือจะคุยกับเพจเขาก็ได้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ bbgun ของท่านนะครับตัวที่อยากจะเป็นแบบนี้เนาะดู tactical ดีนะครับ โอเค ก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดอะไรก็ต้องอภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ